โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
โรงเรียนบ้านโนนหว้านไพล คุรุราษฎร์สงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ และบูรณาการโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ให้เข้ากับรายวิชาหน้าที่พลเมือง รายวิชาสังคมศึกษา และกิจกรรมเสริมสร้างหลักสูตรการเรียนรู้แบบบูรณาการ ให้สอดคล้องกับนโยบายชาติ ว่าด้วยการป้องกันการปราบปรามการทุจริต ของสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยส่งเสริมการศึกษา เพื่อให้นักเรียนเป็นสุจริตชน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี ดำรงชีวิต สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ เพื่อวางรากฐานปลูกจิตสำนึก ซื่อสัตย์สุจริต เป็นกลไกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้กับนักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ทั้งนี้โรงเรียนบ้านโนนหว้านไพล คุรุราษฎร์สงเคราะห์ ได้จัดกิจกรรมป้องกันการทุจริตให้กับนักเรียน เพื่อบรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ ตัวชี้วัด ยุทธศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ 5 ประการ คือ ทักษะการคิด การมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ โดยผู้บริหารและคณะครูเป็นแบบอย่างในการดำเนินงานและปฏิบัติตน และขยายผลการดำเนินงานเข้าสู่ชุมชน รวมทั้งให้ชุมชน ผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมกับโรงเรียน เพราะโรงเรียนของเรายึดมั่นในความดี สามัคคีร่วมใจ สุจริตโปร่งใส ก้าวไกลไทยยั่งยืน